แม็ก
ลองเป็นไงบ้างคะความรู้สึก
เลย
คือแน็กลองเนี่ยเป็นเพื่อนกับพีมายาวนานนะครับเป็นแบบว่า ใช้แน็กลองตลอด แล้วก็ช่วงที่ป่วยๆอะไรเงี้ยก็จะมีแน็กลองเนี่ยพกติดตัวไว้ตลอดก็ช่วยบรรเทาเสมหะก็คือไม่จำเป็นว่าแบบเฮ้ยเราเป็นหนักเราค่อยใช้อะไรเงี้ยแบบว่าเป็นนิดเดียวเริ่มเป็นก็ใช้ได้เลย
ให้รีวิวหน่อย
เออมันเป็นยังไง
ถ้าได้ลองแล้วจะเป็นยังไงแม็กลอง
คือมันจะสดชื่น คือเรามีคอที่ดีเนี่ย เราก็จะมีแบบว่าเสียงที่ไพเราะ พอเรามีเสียงที่ไพเราะเราก็จะมีคนที่รักเรา
เพราะฉะนั้นคุณตอบโจทย์ชีวิตของคุณเลยใช่ไหม
ก็ตอบโจทย์แน่นอนเลยครับ แล้วก็พกพาง่ายใส่เล็กดีแล้วก็เขามีแคมเปญ
ว่า
CSR ด้วยครับ ขวดแน็กลองเนี่ยใช้เสร็จแล้วก็ร่วมกันบริจาคทำเอาไว้
พี่มันใช้ได้บ่อยขนาดไหน
ใช้ได้ทุกวันเลยครับ จริงๆแน็กลองก็คือใช้ได้ทุกวันคือเริ่มเป็นเนี่ยก็คือใช้ได้แล้ว แล้วก็ รสชาติเนี่ยก็บอกเลยว่ากินง่ายมากๆครับก็คือใส่ไปแล้วก็คือแบบฟู่ขึ้นมาดื่มง่ายเลย
แสดงว่าเป็นไม่ใช่อันตรายที่แบบทานบ่อยๆแล้วจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าทานบ่อยแล้วเป็นไรสามารถทานได้
แต่มันเป็นตัวช่วยนะป้องกันเป็นตัวช่วย
เป็นช่วยป้องกันเป็นช่วยป้องกันบรรเทาอาการ
ฝากหน่อยค่ะ
ก็ฝาก ได้ครับผมก็ฝากสำหรับคนที่เริ่มแบบว่าคันคอเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเถียงกับแฟนเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากแน็กลองด้วย
เราฮอตอ่ะพรีเซนเตอร์ต่อเนื่องตลอดอันนี้คุณ run ทั้งวงการล่าสุดมา run วงการสินค้าแล้วเหรอ
เขาก็ได้กันแล้วไงหนูก็ต้องได้กับเขาบ้าง
อ่า ตอนนี้ยังมีส่วนไหนที่ยังเหลืออยู่บ้างพี่
มีส่วนไหนล่ะครับก็
ที่ให้จับจองได้บ้างอ่ะ
จับจองได้ตอนนี้ก็จะมีเส้นผม เส้นผมยังได้อยู่ แล้วก็ น่าจะเส้นผม
เหลืออย่างเดียวเอง
ประมาณนั้นนะ มีอย่างอื่นด้วยก็ติดต่อผู้จัดการ ขึ้นคอนแทคตรงนี้ ด้านล่าง
แสดงว่ายังรับไหว
ยังได้อยู่ครับรับไหว
อย่างปีนี้เป็นไงบ้างกับงานพรีเซนเตอร์ที่เข้ามา
ก็ปีนี้ก็ถือว่าก็ เยอะพอสมควรนะครับก็เยอะประมาณปีที่แล้วเลย แล้วก็ปีนี้ถือว่าไปโฟกัสเรื่องคอนเสิร์ตมากกว่าครับ ก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันตามอีเวนต์
ถือว่าเป็นคนที่ปังแบบไม่มีแผ่วเลย
ฟังจริงหรือเปล่าพี่ ก็ยังเหลือเส้นผม
เอาเรื่องเลย
อ่า ล่าสุดพูดถึงคอนเสิร์ตล่าสุดก็เพิ่งไปรับรางวัลมา
คอนเสิร์ต
จากคอนเสิร์ตแห่งปี
ใช่ครับ คอนเสิร์ตแห่งปีใช่ที่งานปิง ก็ไปรับรางวัลมา แล้วก็ดีใจมากกว่าที่เหมือนแฟนๆให้การสนับสนุนคอนเสิร์ตนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาคอนเสิร์ตตัวนี้แหละ My Pleasure นะครับแต่เอาไปทำใหม่เป็น My Pleasure After Glow
เราภูมิใจขนาดไหนนะเพราะว่าคอนเสิร์ตของปีนี้มันยิ่งใหญ่มากนะ
ดีใจครับดีใจมากๆ แล้วก็จริงๆ เหมือนเราทุ่มเทกับโปรเจกต์นี้มากๆ เป็นคอนเสิร์ตแรกของปีด้วยครับที่แบบเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้รางวัลนี้มาก็รู้สึกภูมิใจมากๆขอบคุณทีมงานมากกว่าทีมงานทุกคนที่แบบว่าช่วยกันผลักดันให้คอนเสิร์ตเนี้ยมันเกิดได้จริง
เหมือนก็หลายคนบอกว่าพี่เป็นคนสร้างมาตรฐานเลยสำหรับคอนเสิร์ตบ้านเรา ที่มันจะต้องยิ่งใหญ่ระดับนี้เบอร์นี้ เรื่องของ production เรื่องของโชว์อะไรก็แล้วแต่
ก็เนี่ยพี่กดดันหนูอ่ะ ก็ถือว่าเราอยากทำอะไรให้มันเต็มที่มากกว่าแล้วก็เราตัวเพลงชอบคอนเสิร์ตอยู่แล้วหมายความว่าชอบดูแบบโชว์ของคนอื่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบถ้าเรามีโชว์เดี่ยวของตัวเองเราก็อยากจะเอาทุกๆความชอบของเราอะมาอยู่ให้ได้มากที่สุด
จริงความสำเร็จของเรามันสร้างความกดดันให้เราบ้างไหมคะ
ก็เสมอเสมอ ก็ความสำเร็จทุกความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยมันก็ พ่วงมากับความกดดันแหละครับเราก็อยากจะทำผลงานทุกงานให้มันออกมาดีขึ้นดี
อย่างล่าสุดคอนเสิร์ต My Pleasure Afterglow ที่มาเก๊า
ฮ่องกง
ที่มาเก๊า
เราที่มาเกาขอโทษ
ไม่ถึง1 นาที
วัน
บัตรหมดสองรอบ
ไม่เห็น ก็ดีใจครับดีใจมากไม่คิดเหมือนกันว่าแบบจะหมดเร็วขนาดนี้ก็ขอบคุณแฟนๆมากกว่าก็น่าจะมีแฟนๆตรงนี้หลายๆคนเลย
สองรอบเลย ที่อย่างโชว์ที่นู่นจะเป็นไงจะเหมือนที่นี่ไหมหรือว่าจะตัวแค่ส่วนย่อไปอะไร
ก็จะเป็น ไม่ใช่ส่วนย่อแล้วกันแต่ว่าจะเป็นอะไรที่มันพิเศษ พิเศษเฉพาะที่นั่นเฉพาะ
แสดงว่าเราต้องคิดโชว์ให้ต่างจากที่เคยเห็นที่เมืองไทย
ที่เดิม
แน่นอน ชุดใหม่แน่นอน
ความพร้อมตอนนี้ค่ะตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ใช่ไหมครับจริงๆคือเริ่มซ้อมกันประมาณปลายเดือนก็เริ่มซ้อม แล้วก็รันยาวไปเลยก็เลยวันนี้ก็เลยมีนัดเจอแฟนๆเพราะว่าเดี๋ยวก็อาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วหายไปอีกแล้ว
ต่อไปจะรวมพล
รวมพลกันใช่
จริงๆเรื่องของ production เนี่ยเรายกไปจากเมืองไทยเลยไม่หรือว่าจะใช้ของทางที่นู่น
ก็จะมีบางอย่างด้วยครับที่ไปจากเมืองไทยด้วยแล้วก็จะมีฝั่งของทางฝั่งนู้นด้วยมันก็จะมีข้อจำกัดหลายๆอย่างที่แบบว่ากฎเกณฑ์ไว้จะต่างกัน ก็เดี๋ยวเราจะพยายามทำให้มันดีให้เท่าๆกันครับ
จริงๆการทำคอนเสิร์ตในไทยกับต่างประเทศนะคะมันก็มีความต่างความเหมือนกันยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆพี่ว่ามันคือโชว์ที่พอมันเป็น My Pleasure Afterglow ใช่ไหมครับมันก็จะมีหลายๆ part ที่บางอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นที่ไทยได้เกิดขึ้นที่มาเก๊าไม่ได้อย่างงี้แต่ว่าเราก็จะทำโชว์พิเศษที่ก็จะให้ความรู้สึกให้มันเท่าๆกัน มันก็จะมีหลายๆ part ที่มันก็จะแตกต่างแล้วก็จะมีหลายๆ part ที่เรารู้สึกว่าแบบเราอยากทำให้มันดี
แต่รับรองว่าว้าวว้าวเหมือนเดิม
หวังว่าครับหวังว่า
เหมือนเนื้อจะเป็นโจทย์ยากของพี่อยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่
เป็นไงทีมงานต้อง ระดมสมองขนาดไหนสำหรับโชว์ที่นู่น
ก็คิดว่าเขาก็น่าจะเริ่มประชุมกันแล้วครับแล้วก็หลายๆโชว์อะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะ adapt ให้มันเหมาะกับสถานที่ด้วยของที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นไปได้ด้วยดี
จริงๆมีอะไรที่สามารถ spoil ได้บ้างคะสำหรับคนที่ซื้อบัตรไปแล้วเขาจะได้เจออะไร
เขาได้เจอพีพีแน่นอน
อ่า
แต่อาจจะเป็นหน้าใหม่
เอาหน้าใหม่เหรอ
หน้าเดิมหน้าเดิม หน้าเดิมแต่งหน้าแบบใหม่ เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น
costume ไม่เหมือนเมืองไทยแน่
ไม่เหมือนเมืองไทยแน่นอน
เพราะเรื่องชุดคนก็อีกแล้วคนก็คาดหวังอีกแล้วเพราะไม่ธรรมดา
ทำการสั่งเรียบร้อยแล้ว
ๆแต่ชุดจะเปลี่ยนเยอะเปลี่ยนเยอะเหมือนเมืองไทยไหมเพราะเมืองไทยมันเปลี่ยนทุก10 นาทีเลยอะ
พอๆกัน
โอ้ อะไรอย่างจะถ้าเกิดว่าจบจากที่มาเก๊าแล้วยังมีแผนไปที่เมืองอื่นอีกไหมโปรเจกต์สำหรับ
โปรเจกต์อื่นอีกไหม
ก็ต้องอยู่ที่แฟนๆนี่แหละว่าเขาจะ support หรือเปล่าแล้ว support ก็เราก็พร้อมจัด ก็มี plan กับทางทีมไว้หลายๆที่เหมือนกันแต่ว่าก็เดี๋ยวรอเรื่อง schedule มาลง
ที่ต่างประเทศที่ต่างประเทศหรือที่ไทยคะ
ต่างประเทศ
ที่คุยว่ามีสักประมาณกี่เมืองได้อย่างปีที่แบบว่าเขาคุยเริ่มทำทางปีแล้ว
จริงๆก็มีประมาณ 4-5 ที่นะแต่ว่า มันเป็นเรื่องของแบบว่าใช้ตารางด้วยต่างๆด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของการเดินทางด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ พยายามจะทำให้ได้มากที่สุดแล้วกัน
จะเกิดขึ้นภายในปีนี้ไหมทันไหมอีกไม่กี่เดือนแล้วอ่ะ
ปีนี้ไม่น่าทัน ปีนี้ก็หวังว่าจะทันอีกสักที่หนึ่งแล้วกัน
ล่าสุดเพิ่งไป live TikTok มาครั้งแรก
ไปไลฟ์ TikTok ครั้งแรก
เป็นไงบ้างคุณดูเหมือนแบบยังมือใหม่อยู่
เป็นมือใหม่สมัครเป็นชาว TikTok ก็สนุกดีครับเขาส่งอะไรมาไม่รู้แบบว่าขึ้นเต็มหัวไปหมด ชอบมาก
ประสบการณ์ตรงนั้นเป็นไงพี่พอมาเป็นครั้งแรกของเราดูเหมือนทุกคนแบบเอ้ยเป็นครั้งแรกของพี่อะไรอย่างเงี้ย
เขาตลกดีครับก็ไม่เล่นไม่เป็นจริงๆคือปกติว่าไม่มี account ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเพิ่งเข้าไปไลฟ์ของเพลงโอสโหน่อย แล้วก็เข้าไปก็แฟนๆก็น่ารักดี
แต่ความน่ารักของพี่ไปตกชาว TikTok ได้หลายได้เยอะเลยนะ
ชาว TikTok หรอ
ชาว TikTok
มีแต่มีแบบพี่
นะ
อะไรนะคะ ต้องไลฟ์คู่หรือเปล่าคู่กับใครอ่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอคิดถึงจะแย่แล้ว
โอ้ย
ขอพื้นที่สื่อนะคะพี่คิดถึงเขามาก
อันนี้ต้องการบอกเอ่ยชื่อได้ไหม
อันนี้ก็จะบอก
พูดลอยๆ test ใหม่
อ่ะ เอาไม่ลอยเหรอ
test
ไม่เดี๋ยวคนไม่รู้ไงเอ่ยชื่อได้ป่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอาเพื่อนแต่ว่าจริงๆก็อยากให้เขามาไลฟ์ด้วย
ก็คิดถึงเขานิดนึงนะ
ไม่ได้เจอกันนาน
ไม่ได้เจอกันประมาณ10 ปีแล้ว
10 ปีเลยเหรอ
ไม่ถึงไม่เจอก็เจอกันบ้างอะไร ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันอยากคุยกับเขามากเลย
ก็เลยคิดถึงมากเลย
คิดถึงมาก
พอเราไม่ได้คุยว่า
เขาเป็นแบบว่าตัวท็อปไง
อ่า
หัวแถว
อ่า
อย่างเงี้ยเราจะไปคุยอะไรกับเขาได้ล่ะพี่
อ่า แต่เราเป็นระดับ global นะ
เขาก็เป็นยิ่งกว่า global เขาเป็นแบบจักรวาล
เขาเลยไปอีกแล้วเหรอเลยไป global ไปอีก
เขาเลยไปแล้วเขาเลยไปแล้ว ก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะพูดกับเขายากนิดนึง
ขออนุญาตถามเมื่อวานถามพี่แล้วแหละตกลงยังไงคะงอนกันหรือเปล่า
งอนกันใครจะไปงอนเขาพี่ ทำตัวน่ารักใครจะงอนล่ะ ไม่งอนครับไม่งอน
เพราะด้วยความที่เราไม่ค่อยได้เจอกันหรือเปล่าคนเลยโฟกัสว่าเอ้ยเหมือนกับว่างอนกันอยู่ไม่ได้
พี่ว่าด้วยช่วงนี้เขาก็ไปโฟกัสในงานของเขาด้วยเดี๋ยวโปรเจกต์โปรเจกต์ บิวกิ้นก็จะมีโปรเจกต์ของเขาที่เป็นโปรเจกต์พิเศษ ก็ให้แฟนๆได้เห็นงานด้วยแล้วก็ต่างคนต่างไปโฟกัสงานกันแล้วกัน แต่หนูคิดถึงเขานะ
เราพอได้เห็นข่าวใช่ไหม
เห็นข่าว
ว่าหลายๆคนก็แบบ
อาถรรพ์10 ปี
อ่า
ไม่มีจริงนะจ๊ะ
พาดหัวให้เลย
พาดหัวอาถรรพ์10 ปี เรื่องอะไร
ทำอะไรพี่ไม่ได้
จะไปฟ้องกระทรวงเวทมนต์
เอาจริงๆขออนุญาตถาม จอนแล้วมันดีเลย ได้
เรื่อง เรื่องอะไรที่ทำให้เราสองคนงอนกันได้โอ้ หนูไม่เคยงอนเขาเลยจริงๆหนูอาจจะดูเป็นคนแบบว่า ดูไม่ยอมเขาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือแบบ ก็รักเขาเสมอ
โอ้ย
อาถรรพ์10ปีรักเขาเสมอ
เออ
เลข10อยู่ตรงนี้ กำกับภาพ
พี่บอกว่ายอมเขาตลอดแล้วเขายอมเราไหมคะ
ก็ต้องถามเขา อยากรู้เหมือนกันว่าจะยอมหรือเปล่า
ข่าวแบบนี้พี่เครียดบ้างไหมอะคะทำให้เราเครียดบ้างไหมไอ้ข่าวแบบงอนกันอะไรแบบนี้ทำให้พี่เครียดบ้างไหม
อะไรนะครับ ทำให้พี่เครียดบ้างไหมเหรอครับ ไม่เครียดนะ ก็ไม่เครียดนะครับก็จริงๆคือว่าต่อให้งอนไม่งอนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติหมายความว่าทุกๆความสัมพันธ์ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้าง แต่พี่เข้าใจเขาเสมอ
นี่แต่
อะไรนะครับ เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจเป็นคนใจกว้าง ดังมหาสมุทร แล้วก็มีแหนกลองช่วยด้วย ไม่เกี่ยวอยากใคร
ที่มันมีความยากมันไม่พอเขาโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์ของเราเยอะๆอะไรเงี้ยไม่ว่าจะทำอะไรจากการตรงไหนครับ
พี่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ปกตินะครับหมายความว่าจริงๆแล้วพอเราทำงานตรงนี้อะไรเงี้ยการที่เราคนทุกคนมาโฟกัสเรื่องของเราอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขาด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยู่ในบรรทัดฐานของการที่เราต้องเคารพซึ่งกันและกันครับ เรารู้สึกว่าแบบก็โฟกัสก็ได้เพราะว่า หนูก็อยากแต่งตัวสวยๆก็ไม่โอเค
แต่ไม่ได้ทำให้เราทำตัวลำบากใช่ไหมพอมีคนจับตามอง
ก็มีส่วนครับผมหมายความว่าก็มีบางส่วนที่เรารู้สึกว่ามันก็ลำบากขึ้นยากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายาม balance มันให้เรารู้สึกว่าตัวเรายัง happy ด้วย
แล้วถ้าโปรเจกต์ใกล้ๆนี้ที่จะได้เจอกันมีบ้างไหมคะแฟนๆจะได้แบบชื่นใจ
ก็ หมายถึงพี่คนเดียวใช่ไหมฮะ
มาถึงคู่งานคู่งานคู่งานคู่จะมี
กับบิวกิ้นด้วยกับบิวกิ้นด้วย
บิวกิ้นเขาจะรับหรือเปล่าพี่เขาเป็นคนดังขนาดนั้น ทำงานกับหนูเนี่ยหนูเป็นตัวเล็กๆแค่เนี้ย คิดถึงจะแย่เนี่ยอยากทำงานด้วยจังเลยอ่ะ
โอเคขอบคุณครับพี่ลูก
ขอบคุณนะคะขอบคุณ